สวัสดีครับพ่อน้องอาร์ท ชาแนลครับ อัปเดตล่าสุดโครงการดิจิตอลวอลเล็ต ของนายกเศรษฐาทวีสิน โดยทาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่า เขาจะมีการให้เปิดลงทะเบียนภายในเดือนนี้เดือนกรกฎานี่แหละครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นวันไหน ได้ข่าวว่าเขาจะให้ลงทะเบียนเนี่ยสองเดือน ลงทะเบียน2 เดือนนะครับ แล้วก็เขาให้ <coughs> เราไปโหลดแอปทางรัฐ ฟังไม่ผิดนะครับ แอปทางรัฐน่าจะอยู่ใน Play Store นั่นแหละ แอปทางรัฐมาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ กดติดตามพ่อน้องอาร์ตไว้ครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆ ว่าจะลงทะเบียนอะไรยังไง คิดว่าภายในไม่เกินสิ้นปีก็คงจะได้ไอโครงการดิจิตอลวอลเล็ต แต่ว่าจะได้ครบทุกคนหรือไม่นั้น ตามที่เขาหาเสียงหรือไม่นั้น ค่อยมาฟังกันครับ แต่ผมคิดว่า <coughs> นโยบายนี้เป็นนโยบายเรือธงเขาไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตนี่เขาหาเสียงไว้อยู่แล้วทางพรรคเพื่อไทย เขาต้องทำให้ได้เนี่ย แต่ว่า <coughs> เงื่อนไขหรือว่าการที่เขาจะให้นี่เขาจะปรับเปลี่ยนยังไงอะไรยังไงยังไม่รู้ แต่ว่าเขาจะเปิดลงทะเบียนภายในเดือนนี้ละ แล้วก็กำหนดเวลา2 เดือนตามที่ผมฟังรัฐมนตรีเขาพูดนะ ก็ คิดว่าจะได้อยู่ครับ แต่ว่าจะได้ครบทุกคนหรือไม่นั้นก็รอฟังอีก แต่ว่าพี่น้องก็ไปโหลดแอปทางรัฐ ทางรัฐนี่รัฐรออะทอรัฐเนี่ยแหละ ที่แอป Play Store ไว้รอไว้เลยนะครับ เพื่อเตรียมไว้ ถ้าเขาให้แล้วก็เอาเขาไม่ให้เราก็ไม่ต้องเอาครับ กดติดตามพ่อน้องอาร์ตไว้หน่อยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ